นะคะ
ครับ
แต่ก่อนอื่นขอเชิญคุณกิกดนัยจารุจินดานะคะขึ้นมาเป็นผู้เชิญรางวัลและคุณหวานหวานอรุณภาพานิจจรูนเป็นผู้เชิญดอกไม้ค่ะ และขอเชิญคุณสรพงษ์ชาตรีเจ้าของรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่เก้าจากละครเรื่องคู่เดือดเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
เป็นอีกหนึ่งรางวัลนะฮะที่ หลายๆคนก็กำลังลุ้นกันอยู่ว่าจะเป็นใครนะครับรับรางวัลในคืนนี้ไปนะครับสำหรับดาราแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมนะครับ
ค่ะ ไม่ว่าใครจะได้ไปนะคะแค่ ได้เข้าชิงอ้อมว่าก็ต้องเป็นที่ยอมรับแล้วล่ะค่ะว่าคุณต้องเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ
ครับ และ สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมได้แก่ จากละครเรื่อง บ่วงรักทางช่องห้าครับคุณชัยพลจูเลียนผู้พาครับยินดีด้วยครับ
ก็ถือว่าเข้าวงการมาไม่นานนะคะ
ครับผม
เป็นที่ชื่นชอบแล้วก็เป็นที่ยอมรับค่ะ
ทุกบทบาทนี้ทุ่มเทนะครับ
ในแง่ของหนังก็เป็นเรื่องของจันดาราด้วยนะคะ
โอ้โห จันดารานี่เขาไปดูน้องคนนี้จริงๆเลย
เฮ้ย ไปดูเรื่องละมั้ง
ดูเรื่องด้วยครับ ยินดีด้วยนะครับ
เอ่อ เป็น ครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ได้ขึ้นมาบนเวที การประกาศรางวัลนะครับ แล้วก็เป็นรางวัลแรกในชีวิตที่รู้ว่าเข้าชิง แล้วก็ได้มา ก่อนอื่นเลยขอบคุณบริษัท Exact และ Scenario นะครับที่มอบบทให้ผมเล่นแล้วก็ให้โอกาสผมก้าวเข้ามาในวงการบันเทิงอย่างเต็มตัวนะครับ ขอบคุณหม่อมหลวงพันเทนพเทวกุลนะครับที่คอยสอนผมมาตลอดระยะเวลาสี่ปีนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ครอบครัวขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ สุดท้ายนี้ขอบคุณคมชัดลึกมากครับที่จัดรางวัลขึ้นมาขอบคุณมากจริงๆครับ
ขอแสดงความยินดีครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ
ผ่านไปแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการประกาศรางวัลสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมกันบ้างแล้วนะครับ และนี่คือห้าราย